สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Mrdonutza Football จะพาท่านผู้ชมไปดู 20 สนามที่จะใช้ฟาดแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยจะเริ่มประเดิมนัดแรกกันในวันที่ 11 สิงหาคม 2023 นี้ เราไปดูกันเลยว่าทั้ง 20 สนามจะมีหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร และแต่ละสนามจะมีความจุผู้ชมได้มากน้อยเพียงใด โดยจะขอไล่เลี่ยงจากสนามที่มีความจุน้อยที่สุดไปหาสนามที่มีความจุมากที่สุด ไม่รอช้าครับ เราไปไล่เลี่ยงในแต่ละสนามกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปที่ Mrdonutza Football นำมาเสนอทุกท่านครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 20 ครับ สนาม KENILWORTH ROAD โดยเป็นรังเหย้าของสโมสร Luton Town ทีมน้องใหม่ที่คว้าตั๋วใบสุดท้ายขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษได้สำเร็จ โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 1356 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1905 อันดับที่ 19 ครับสนาม Vitality Stadium โดยเป็นรังเหย้าของสโมสร Bournemouth โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 11,307 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกครับเมื่อปี 1910 อันดับที่ 18 สนาม GTECH Community Stadium โดยเป็นรังเหย้าของสโมสร Brentford สนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 17,250 ที่นั่ง เริ่มใช้งานตั้งแต่ปี 2020 อันดับที่ 17 ครับ สนาม TURF MOOR รังเหย้าของสโมสร Burnley ทีมน้องใหม่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฐานะแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 21,944 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1883 อันดับที่ 16 ครับ CRAVEN COTTAGE โดยเป็นรังเหย้าของ Fulham สนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ 22,384 ที่นั่ง เริ่มใช้งานตั้งแต่ปี 1896 อันดับที่ 15 SELHURST PARK โดยเป็นรังเหย้าของสโมสร Crystal Palace โดยสนามแห่งนี้มีความจุของผู้ชมอยู่ที่ 25,486 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1924 อันดับที่ 14 ครับ CITY GROUND โดยเป็นรังเหย้าของสโมสร Nottingham Forest สนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 30,332 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1898 ต่อกันที่อันดับที่ 13 ครับ สนาม MOLINEUX STADIUM โดยเป็นรังเหย้าของสโมสร Wolverhampton Wanderers โดยสนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 31,750 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกครับตั้งแต่ปี 1889 อันดับที่ 12 ครับ สนาม AMERICAN EXPRESS COMMUNITY STADIUM โดยสนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของสโมสรฟุตบอล Brighton & Hove Albion มีความจุผู้ชมครับอยู่ที่ 31,800 ที่นั่ง และสนามแห่งนี้เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2011 อันดับที่ 11 ครับ สนามแบรมมอลล์เลน โดยเป็นรังเหย้าของสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่อีกหนึ่งทีม ที่เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 32,050 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1855 อันดับที่ 10 ครับ สนามกูดิสันพาร์ค โดยเป็นรังเหย้าของสโมสรเอเวอร์ตัน สนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ 39,414 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1892 อันดับ 9 ครับ สแตมฟอร์ดบริดจ์โดยเป็นสนามเหย้าของสโมสรฟุตบอลเชลซี สนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ 40,343 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1877 อันดับที่ 8 ครับ สนามวิลล่าพาร์ค โดยเป็นรังเหย้าของสโมสรแอสตันวิลล่า สนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 42,657 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 1897 อันดับที่ 7 ครับ สนามเซนต์เจมส์พาร์ค โดยเป็นสนามเหย้าของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 52,305 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1892 อันดับที่ 6 ครับ สนามเอติฮัดสเตเดียม รังเหย้าของทีมแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 53,400 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2002 อันดับ 5 ครับ สนามเอมิเรตส์สเตเดียม โดยเป็นรังเหย้าของทีมอาร์เซนอล สนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 60,704 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2006 อันดับ 4 ครับ แอนฟิลด์ รังเหย้าของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล สนามแห่งนี้มีความจุผู้ชมอยู่ที่ 61,000 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกครับตั้งแต่ปี 1884 อันดับที่ 3 ครับ สนามลอนดอนสเตเดียม โดยเป็นรังเหย้าของสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ด สนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 62,500 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2012 อันดับ 2 ครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม รังเหย้าของสโมสรฟุตบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยสนามแห่งนี้มีความจุอยู่ที่ 62,850 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกเมื่อปี 2019 และอันดับหนึ่งของเราครับ สเตเดียมที่มีความจุฟุตบอลมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ก็คือสนามโอลด์แทฟฟอร์ดครับ โดยเป็นรังเหย้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยสนามแห่งนี้ครับมีความจุอยู่ที่ 75,546 ที่นั่ง เริ่มใช้งานครั้งแรกตั้งแต่ปี 1910 เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม เต็มอิ่มกันไปเลยทีเดียวใช่ไหมครับ กับข้อมูลทั้ง 20 สนามของ 20 สโมสรที่จะใช้ฟาดแข่งกันในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้ โดยในคลิปที่ผ่านมาครับได้เรียงตามความจุของผู้ชมในสนามของแต่ละสโมสร และทุกท่านรู้หรือไม่ครับว่าสนามไหนมีความเก่าแก่มากที่สุด และสนามไหนที่ใหม่ที่สุด หากทุกท่านรู้แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้เลยนะครับ หากตอบถูก ทาง Mrdonutza Football อาจจะมีรางวัลให้ท่านก็เป็นได้สำหรับใครนะครับที่เคยไปสนามไหนกันมาบ้างแล้ว ก็คอมเมนต์บอกบรรยากาศที่ท่านไปสัมผัสให้เพื่อนๆได้ทราบกันหน่อยนะครับ และมีสนามไหนบ้างที่ทุกท่านใฝ่ฝันว่าชีวิตนี้ต้องไปให้ได้ ก็คอมเมนต์บอกเหตุผลที่อยากไปและตั้งเป้าว่าจะไปในปีไหน ให้เราทราบกันหน่อยนะครับ หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ